หลังจากที่สบคแถลงเมื่อสักครู่ตอนประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นนะครับ มีทั้งล็อกดาวน์มีทั้งเคอร์ฟิว
ค่ะ
ปรากฏว่าคำถามที่เยอะที่สุดที่เข้ามาใน Ch3ThailandNews คือกองสลากจะเลื่อนการออกรางวัลไหม
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวเศรษฐกิจของเราสอบถามไปให้แล้วนะครับ กองสลากยืนยันว่าจะไม่มีการเลื่อนการออกรางวัล เพราะเป็นประจำก็ออกรางวัลช่วงบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
อืม
ก็ไม่ได้ติดเคอร์ฟิวอะไรแต่อย่างใด
อ๋อ
ดังนั้นออกรางวัลเป็นปกตินะครับ ตามเวลาเดิมและตามวันเดิมนะฮะ
แต่จำได้ว่าตอนนั้นนะคะช่วงเมษาหกสามที่เคยงดออกรางวัลไป มันมีปัญหาเรื่องว่ามันขายไม่หมดด้วยเนาะ
นั่นน่ะสิครับ
คือผู้ค้าเนี่ยบอกว่ามันขายไม่หมดทำยังไงดีก็เลยเรียกร้องมายังกองสลากให้กองสลากช่วยหน่อย
อืม
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจไม่ได้งดนะคะเขาเรียกว่าเลื่อนการออกรางวัลไปแต่ถ้าวันนี้เนี่ยกองสลากตอบทีมข่าวเศรษฐกิจเรามาแล้วว่าถ้ามองช่วงเวลาเคอร์ฟิวไม่ติด แต่ไม่รู้จะมีเสียงเรียกร้องจากผู้ค้าเหมือนคราวที่แล้วอีกหรือเปล่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้ากันแต่เบื้องต้นตรวจสอบให้ละถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ
ค่ะ